โน้ตบุ๊กชิป เอ ไอ ตัวใหม่จากทางฝั่ง Lenovo กับเจ้า Yoga Pro เจ็ด ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Ryzen AI เก้า ตัวล่าสุด RAM สามสิบสอง กิก หน้าจอ OLED รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ หลังจากที่เรารีวิวเจ้าตัว Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ ไปนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นที่เป็น Yoga Pro เจ็ด กันบ้างนะครับผม ซึ่งคำว่า Pro เจ็ด นี้เนี่ยก็คือจะมีตัวการ์ดจอแยกนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีการ์ดจอแยกมาให้นะ แล้วก็คำว่า เจ็ด นะครับ ถ้าไม่มีตัว i ต่อท้ายเนี่ยก็คือจะเป็น ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี นั่นเองนะ โดยเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ เป็นตัว ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen AI เก้า สามหกห้า ตัวล่าสุดเลยนะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเอง แน่นอนว่าในเรื่องของประสิทธิภาพความแรงของเขาเนี่ยคือผ่านมาตรฐาน Copilot Plus พี ซี สบายๆ หน่วยประมวลผล เอ ไอ หรือว่าตัว เอ็น พี ยู ของเขาเนี่ยคือแรงระดับ ห้าสิบ ท็อปนะ หรือว่า ที โอ พี เอส เนี่ยเหลือๆเลย มาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับเจ้าตัว Yoga Pro เจ็ด เครื่องนี้นะครับ ดีไซน์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว Slim เจ็ด ไอ ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะดีไซน์เรียบๆ ฝาหลังวัสดุต่างๆ body ตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย แข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวโลโก้ Lenovo นะครับอยู่ตรงกลางนะ minimal minimal หน่อย ให้ความรู้สึกเรียบหรูแบบ clean ๆนะครับผม แล้วก็จากที่เอามือจับจับฝาหลังไปเนี่ยก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะครับ ในเรื่องของวัสดุงานประกอบเนี่ยส่วนตัวคือชอบเลยสำหรับซีรีส์ Yoga ปีนี้นะ มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดเขากันบ้างนะครับ ดีไซน์อะไรต่างๆก็คือจะเหมือนกับโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วปกติเลยนะครับ ก็คือจะไม่มีnumpad ด้านขวามือนะ ตัวปุ่มกดอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวปุ่มค่อนข้างใหญ่แล้วก็ระยะ Travel Key ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมตัวปุ่มกดของเขาเนี่ยก็คือไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปนะครับผมให้feeling กำลังดีเลย แล้วก็ไฟคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยก็จะมีมาให้นะครับเป็นไฟ backlit สีขาวสีเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้มีปุ่ม Copilot มาด้วยนะ แน่นอนว่าเป็นซีรีส์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ต้องมีปุ่มแบบนี้มาให้อยู่แล้ว แล้วก็ส่วนตัวที่ชอบคีย์บอร์ดของ Lenovo นะครับก็คือเขามีปุ่ม Print Screen มาให้นะ ไม่ได้ตัดออกนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Delete เนี่ยจะอยู่ที่มุมบนขวาสุดเลยนะครับทำให้เวลาเราแบบพิมพ์งานจะลบคำผิดเนี่ยมันกดง่ายมากๆ มาดูทางด้านลำโพงตัวเครื่องเขากันบ้างนะครับเขาจะให้มาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะอยู่ด้านหน้าด้านบนตรงนี้ สอง ตัว แล้วก็ด้านล่างอีก สอง ตัวด้วยกันนะครับ Touchpad เนี่ยขนาดก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ใช้งาน Multi Touch เนี่ยก็คือลื่นไหลไม่มีปัญหานะ งานประกอบเนี่ยคลิกซ้ายคลิกขวาก็แน่นไม่มียวบยาบนะครับ แล้วก็ด้านล่างมุมซ้ายนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์บอกสเปคตัวเครื่องอะไรต่างๆนะเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen AI เก้า การ์ดจอ On Board เป็นตัว Radeon นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัว แปดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับผมบอกเลยว่าแรงพอๆกับการ์ดจอแยกเลยนะ แล้วก็บน Yoga Pro เจ็ด เครื่องนี้นะครับก็จะมีชิป เอ ไอ ที่แยกออกมาจากตัว ซี พี ยู ด้วยนะ เป็นของ Lenovo โดยตรงเลยนะครับ ใช้งานกับพวกซอฟต์แวร์ของเขานะครับ เป็นตัว Lenovo X Power นะ ช่วยให้ ซี พี ยู เนี่ยทำงานได้เหมาะสมกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เวลาเล่นเกมเนี่ยมันก็จะปรับให้แรงขึ้นนะครับ เวลาแบบใช้งานแค่ดู YouTube ทำงานเอกสารทั่วไปเนี่ยก็จะทำให้ ซี พี ยู เนี่ยทำงานน้อยลงประหยัดพลังงานขึ้นนะ สำหรับหน้าจอตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับขนาดเต็มๆของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้วเป็น Panel OLED ความละเอียดเนี่ย ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ Plus นะครับหรือว่า สองจุดแปด เค ในสัดส่วน สิบหกต่อสิบ นะ Refresh Rate ตัวนี้เนี่ยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม บอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้คือสุดมากๆนะครับผมสีสันการแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้เยี่ยมเลย ส่วนกล้อง Webcam ของเขานะครับอยู่ตรงกลางด้านบนตรงนี้นะเป็นความละเอียด Full เอช ดี รองรับการสแกนใบหน้าปลดล็อกตัวเครื่องด้วยแกนฝาพับตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถกางได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสุดๆ แบบนี้เลยนะครับผมนะลองจับดึงขึ้นดึงลงก็แข็งแรงใช้ได้นะครับลองเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้หรือเปล่านะหนึ่ง สอง สามปึ๊บ อืมเนี่ย ตัวเครื่องไม่มีขยับเลยนะเนี่ย balance ตัวเครื่องถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมอืม แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า กิโลนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับไม่หนักหรือว่าไม่เบาจนเกินไปมาดูพอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องกันบ้างนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C นะครับรองรับทั้งการต่อจอแยกและก็ชาร์จไฟนะส่วนพอร์ต ยู เอส บี Type C อีกอันนึงนะครับจะเป็นมาตรฐาน ยู เอส บี สี่ นะความเร็ว สี่สิบ กิกะบิต per sec นะครับเอาไปต่อจอแยกก็ได้ชาร์จไฟก็ได้เช่นกันนะแล้วก็พอร์ตทางด้านขวามือเนี่ยก็จะมี ยู เอส บี สามจุดสอง Type A นะครับรูเสียบหูฟัง Headset สามจุดห้า ปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ e-shutter นะครับไว้สำหรับเปิดปิดกล้อง Webcam นะส่วนตัวเนี่ยแอบเสียดายนิดนึงนะครับที่เจ้าตัวโน้ตบุ๊คเครื่องนี้เนี่ยไม่มีช่องอ่าน เอส ดี card reader มาให้นะผมถ้าให้มาเนี่ยมันจะ perfect มากๆเลยนะ ภายในตัวเครื่อง Lenovo Yoga Pro เจ็ด เครื่องนี้นะครับจะให้พัดลมระบายความร้อนเนี่ยมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มี Heat Sink เนี่ยทั้งหมด สอง เส้น แล้วก็ตรง Sink ซี พี ยู ตรงนี้นะครับก็จะมียางรองเนี่ยปุมาเพิ่มตรงนี้ด้วยนะครับถือว่างานประกอบเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลย แบตเตอรี่เนี่ยก็ก้อนใหญ่มากนะครับความจุเนี่ยเจ็ดสิบสาม วัตต์อาวด้วยกันลำโพงตัวเครื่องนะครับอย่างที่บอกไปนะให้มา สี่ ตัวนะครับโดยจะอยู่ที่ด้านใต้ตรงนี้ สอง อัน แล้วก็ด้านหน้าตรงฝั่งคีย์บอร์ดอีก สอง ตัวรวมเป็น สี่ ตัวนะระบบเสียงเนี่ยเป็นแบบ Dolby Atmos ด้วยสำหรับแรมรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ On Board นะ สามสิบสอง กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ Bus เจ็ดพันห้าร้อย นะครับไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะ เอส เอส ดี เนี่ยให้มาเป็นแบบ เอ็ม ทู พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ หนึ่ง เทราไบต์นะครับขนาดของเขาเนี่ยจะเป็นไซส์ สองสองสี่สอง นะซึ่งถ้าหากเราอยากจะอัปเกรดเนี่ยอาจจะหาซื้อยากสักนิดนึงนะครับผมส่วนตัวการ์ด Wi-Fi ของเขานะครับจะเป็นตัวการ์ด Wi-Fi ซิก อี อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาดูที่ฝาปิดด้านใต้ของเขากันบ้างนะครับวัสดุเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะครับมีการเจาะรูระบายความร้อนด้านหลังแบบนี้เลยแล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับก็จะมีตัวแผ่นซิลิโคนปิดตรง เอส เอส ดี กับตัวการ์ด Wi-Fi นี่แหละแปะมาให้ด้วยงานประกอบเนี่ยดีมากๆนะครับผม เรามาทดสอบเล่นเกมกันบ้างนะครับเริ่มต้นด้วยเกม Valorant นะกราฟิกเนี่ยปรับเป็นแบบ High บนความละเอียด สองจุดแปด เค นะครับ frame rate เฉลี่ยที่ได้เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ราวๆสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส ด้วยกันนะก็ถือว่าเล่นได้ลื่นๆไม่มีปัญหาเลยนะครับอันนี้ก็คือปรับโหมดตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบ Performance นะครับผมจะเสียบปลั๊กหรือว่าไม่เสียบปลั๊กเนี่ย frame rate ก็ได้เท่ากันนะผมประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ พี เอส ต่อมามาดูเกม จี ที เอ ห้า กันบ้างนะครับ กราฟิกเนี่ยก็ปรับเป็นแบบ High เช่นเดียวกัน ความละเอียดก็เท่ากันนะครับ frame rate เฉลี่ยที่ได้เนี่ยจะวิ่งที่ราวสัก สี่สิบถึงหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะเสียบปลั๊กหรือว่าไม่เสียบปลั๊กเนี่ย frame rate ก็ได้เท่ากันเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าเจ้าตัวการ์ดจอ on board ของเขา Radeon แปดแปดศูนย์ เอ็ม ตัวนี้เนี่ยแรงใช้ได้เลย มาดูผลทดสอบตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับ อันนี้คือใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro นะ ฟุตที่ถ่ายมา สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะผมเป็นฟุตเดิมที่ใช้มาหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นี่แหละ ลองทดสอบ Playback ดูนะครับ สลับซ้ายขวาไปมาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วนะ แต่อาจจะมีดาวน์โหลดสักนิดนึงนะครับ ประมาณสักหนึ่งวินะ ถึงจะเล่น Playback ต่อไปได้นะครับ แต่เวลาตอนเล่นก็smooth ลื่นไหลไม่มีปัญหา
คลิปนี้เลยแล้วกันนะที่ว่ากันว่า สองแสนสาม ก็มีคนซื้อ
แล้วก็เรามาทดสอบ Export ไฟล์ดูนะครับ อันนี้คือคลิปความยาว เจ็ด นาที ยี่สิบ วินะ ใช้เวลา Export ไฟล์ไปทั้งสิ้น แปด นาที ยี่สิบเก้า วินาทีด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะ เมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กที่ไม่มีการ์ดจอ on board นะครับผม ดีไม่ดีอาจเร็วกว่าพวกที่มีการ์ดจอแยกบางรุ่นซะอีก ทีนี้มาดูการใช้งานโปรแกรม Microsoft สามหกห้า กันบ้างนะครับ ซึ่งตัวเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ จะมีตัวฟีเจอร์ Copilot เพิ่มมาที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้ Copilot อยู่ที่หน้าเอกสารตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวยกตัวอย่างการใช้งานให้ดูนะครับ ฟีเจอร์มันเพิ่มเติมเข้ามานะ อย่างเช่น อันนี้คือเป็นข่าวที่แอดมินบอลเขียนไว้นะครับ อยากให้ตัว Copilot เนี่ยสรุปข่าวที่แอดมินบอลเขียนมายาวๆแบบนี้เนี่ยให้มันสั้นๆ อืม นี่เลยนะครับ สรุปเอกสารนี้ คลิกเข้าไป แล้วก็ enter นะครับ รอมันสรุปข้อความตรงนี้มานะ อืม นี่เลย มีแหล่งอ้างอิงอะไรมาให้ด้วย รอมันประมวลผลสักครู่นึง อ่ะ อันนี้คืออันที่เขาสรุปมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ จากหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เต็มๆ อืม เนี่ยสรุปมาเหลือแค่ครึ่งเดียว แล้วก็มีทำ bullet ทำตัวหนาให้ด้วยนะ แล้วก็ดูจากที่อ่านๆมาแล้วก็ถือว่าสรุปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม แต่เวลาก๊อปมาเนี่ยอาจจะมีตัวเลขหนึ่งที่เขาอ้างอิงไว้นิดหน่อยนะ ต้องมาลบออกทีหลัง ส่วนฟีเจอร์ Copilot บน PowerPoint นะครับ เดี๋ยวแอดมินบอลเนี่ยจะให้มันสร้างสไลด์เกี่ยวกับฮิปโปแคระแล้วกันนะ หมูเด้งกำลังดังนะครับผมก็คลิกที่ Copilot แล้วก็กดสร้างตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็น prompt ที่เขียนไว้ว่าสร้างงานนำเสนอเกี่ยวกับ อ่ะ หมูฮิปโปแคระเนาะ ปึ๊บ ลองดูนะครับ อ่ะ นี่คือตัว เอ ไอ มันสร้างสไลด์มาให้แล้วนะครับผม โอ้ นี่เลยเป็นภาษาอังกฤษซะด้วยนะครับ บอกเลยว่าถ้ามันมีตอนสมัยบอลเรียนอยู่นะ ชีวิตนี้คือดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ทดสอบกล้อง Webcam Lenovo Yoga Pro เจ็ด เครื่องนี้นะครับ มาดูกันว่าคุณภาพเสียงและก็คุณภาพของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่คืออัดมาเป็นความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมตามตัวสเปคของกล้อง Webcam ของเขาเลย ภาพที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาไปใช้ในงานวิดีโอคอลเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ ในแบบที่แสงเยอะๆแบบนี้นะครับ ลองทดสอบเสียงซ้ายขวาดูบ้างนะ ตัวไมโครโฟนของเขา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปกันอีกทีนะ
แล้วก็มาดูผลทดสอบ Cinebench กันบ้างนะครับ ที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพ ซี พี ยู นะ ตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เก้า สามหกห้า ตัวนี้ สิบ core ยี่สิบ thread นี่เนี่ยจะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด แต้ม Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต้ม ก็ถือว่าเป็นตัว ซี พี ยู คุณภาพค่อนข้างสูงเลยทีเดียว พอๆกับพวก Ryzen เจ็ด รหัส H เลยนะ ผลทดสอบ SSD ตัวเครื่องนะครับ ให้มาเป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ ใช้ได้จริงอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง กิก มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะไบต์ per sec ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เมกะไบต์ per sec ก็ถือว่าให้ตัวคุณภาพกลางๆมานะครับผม แต่ความเร็วในการเขียนเนี่ยอาจจะดูน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ถึง ห้าพัน เมกะไบต์ per sec นะ มาดูผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอกันบ้างนะครับ อันนี้คือลอง calibrate ด้วยตัว Spyder X Elite นะ เท่ากับว่าเจ้าตัว Lenovo Yoga Pro เจ็ด เครื่องนี้เนี่ยจะมีขอบเขตสีแน่นอนว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ไปอยู่แล้วนะครับ เอ็น ที เอส ซี เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Adobe อาร์ จี บี อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ถือว่าภายในหน้าจอเนี่ยคุณภาพสูงโอเคเลย สำหรับผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube ปิดแสงไฟคีย์บอร์ด เปิดแสงหน้าจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดเสียงลำโพงดัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเจ้าตัวโน้ตบุ๊คเครื่องนี้เนี่ยจะสามารถดูวิดีโอ YouTube ได้นานสูงสุดถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบแปด นาทีด้วยกัน บอกเลยว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยถือว่าอึดใช้ได้เลย ปิดท้ายด้วยผลทดสอบอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่เอาไปเล่นเกมตัดต่อวิดีโอหนักๆมาเลยนะ อุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้า องศานะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยจะร้อนสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด องศาด้วยกัน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊กการ์ดจอ on board แบบนี้นะ โดยความร้อนตัวเครื่องนะครับจะร้อนตรงบริเวณขอบๆด้านบนนะ ตรงแกนฝาพับหน้าจอเนี่ยแถว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแถวตรงปุ่ม Print Screen กับ Delete นะ แล้วก็จะร้อนบริเวณกลางๆเครื่องนิดหน่อยนะครับผม ซึ่งจากที่จับๆดูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนอะไรขนาดนั้นนะ ใช้งานได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา สรุปนะครับผมจากที่ได้ใช้งานเจ้าตัว Lenovo Yoga Pro เจ็ด เครื่องนี้มานะ บอกเลยว่าเป็นมุกสายทำงานพรีเมียมอีกรุ่นหนึ่งที่น่ามาใช้งานมากๆนะครับ โดยประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู Ryzen เอ ไอ เก้า ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเอามาทำงานเล่นเกมตัดต่อวิดีโอถือว่าทำได้สบายๆเลยนะครับแนะนำว่าถ้าใช้งานตัดต่อแบบหนักๆจริงๆเนี่ยยังไงยังไงนะครับก็ควรไปพวก gaming โน้ตบุ๊กที่มีการ์ดจอแยกอะไรทำนองนั้นจะดีกว่าตัว Yoga Pro เจ็ด เครื่องนี้เนี่ยถ้าใช้งานตัดต่อมันจะเน้นแค่แบบเบาๆกลางๆเท่านั้นนะรวมถึงตัวหน้าจอของเขานะครับเป็น Panel OLED สีสันเนี่ยคือดีมากๆนะครับสีดำคมเข้ม Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ขอบเขตสี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ค่า Delta E น้อยกว่า หนึ่ง เอาไปทำงานเล่นเกมทำกราฟิกเนี่ยสีสันเที่ยงตรงแน่นอนนะครับผม สเปคตัวเครื่องเดิมๆของเขานะครับก็ให้มาเหลือเฟือ แรม สามสิบสอง กิก SSD หนึ่ง เท ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานในยุคนี้อยู่แล้วลำโพงเนี่ยก็เสียงดีมากนะครับ สี่ ตัวเสียงดังฟังชัดเสียงเบสเนี่ยมีมิตินะครับผมนอกจากนี้นะครับตัวแบตเตอรี่ตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็ให้มาขนาด เจ็ดสิบสาม วัตต์อาวก้อนใหญ่มากๆนะเมื่อเทียบกับโน้ตบุ๊กไซส์ขนาด สิบสี่ นิ้วด้วยกันนะครับเอาไปใช้ทำงานนอกสถานที่เนี่ยได้เกิน สิบ ชั่วโมงสบายๆไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างทางนะแล้วก็ในอนาคตเองเนี่ยจะรองรับพวกฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่เป็นมาตรฐาน Copilot Plus พี ซี ด้วยนะ ส่วนข้อสังเกตของเขานะครับจากที่ได้ใช้งานมานะเรื่องแรกเลยก็คือตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบกระจกนะครับทำให้เวลาใช้งานที่แบบมีแสงเยอะๆเนี่ยมันอาจจะสะท้อนตาสักนิดนึงนะครับแล้วก็ตัว SSD ของเขาเนี่ยมีแค่สล็อตเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าหากจะอัปเกรดนี่เนี่ยต้องเป็นไซส์แบบ สองสองสี่สอง ด้วยซึ่งหาซื้อค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับแบบ สอง เทไซส์ สองสองสี่สอง ราคาเนี่ยมันก็จะสูงกว่าพวกไซส์ สองสองแปดศูนย์ ปกตินะกับตัวอะแดปเตอร์ของเขานะครับส่วนตัวไม่ค่อยชอบอะแดปเตอร์แบบนี้เท่าไหร่นะที่แบบต้องเสียบสายตัว power cord แยกแบบนี้เนี่ยซึ่งมันน่าจะให้มาเป็นแบบอะแดปเตอร์อันใหญ่อันเดียวเสียบปลั๊กแล้วก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องเลยจะดีกว่านะครับผมเนี่ยมันต้องพกอะแดปเตอร์อันใหญ่แบบนี้นะแต่ก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับว่าทำไมต้องเอาอะแดปเตอร์อันใหญ่แบบนี้มาให้นะเพราะว่ามันจ่ายไฟสูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับแต่ให้ดีก็ให้อะแดปเตอร์อันเล็กๆร้อยวัตต์เนี่ยจริงๆก็มีขายอยู่เหมือนกันนะสำหรับสเปคก็ราคาตัวเครื่องของเขานะครับ Lenovo Yoga Pro 7 เครื่องนี้รหัส สิบสี่ เอ เอส พี เก้า เนี่ย ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen AI เก้า สามหกห้า สิบ Core สิบ Thread การ์ดจอ Onboard เอ เอ็ม ดี Radeon แปดแปดศูนย์ เอ็ม RAM สามสิบสอง กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ความจุตัวเครื่อง SSD เอ็ม ดอท ทู พี ซี สี่จุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์นะครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home และ Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ถาวร จะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ประกันเป็นแบบ สาม ปี Premium Care On-Site Service มีปัญหาโทรหาช่างซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก Lenovo เครื่องนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วย ผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับผม
Lenovo, Lenovo.